ตอนขึ้นที่ก่อนไม่มีตัวอ่อนนะครับอันนี้ใส่ตัวอ่อนเต็มแผ่นเลยโอ้ยควร ครับ ควรดีเกิน โอ้น้ำด้วย ตอนนั้นไม่มีน้ำตอนนี้น้ำเต็มเลย นะครับ ครบก็ไม่อยากติด โอ้โห หลาย เดินจนเหนื่อยจนล้า เดินเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง มันก็มาโผล่บ่อนเดิมครับ คิดว่าเดินไปไกลแล้วนะครับ มันก็มาโผล่อยู่บ่อนเดิมอีกอ่ะ โอ้ตายห่าเลยงานนี่ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี FC พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ <coughs> หมายน้ำผึ้งป่าครับวันนี้ก็ออกตามล่าหาความหวานคือเก่านะครับ เมื่อเช้าก็ไป ว่าจะไปอีกป่าหนึ่งครับไปได้ครึ่งทางนะครับมันไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเพาะแปะเพาะแปะดินเหนียวครับปั่นโล ก็เลยต้องอวยกลับนะครับ ลงเขาไม่ได้ เลยมาดูผึ้งอีกรังหนึ่งครับรังที่เคย ขึ้นไว้ตั้งแต่ เดือนมีนานะครับนี่ก็ผ่านมาเป็นเดือนนะครับ ตอนนั้นขึ้นมันไม่มีน้ำนะครับนะ หัวน้ำน้อยๆแล้วก็มีใส่น้ำล้างแก่ด้วยแต่ว่า ไม่ยอมหนีไม่ยอมย้ายนะครับ กลัวหนากลัวจะใส่น้ำในรังนะครับก็เลยจะลองเช็คดูนะครับว่าจะมีน้ำไหมหรือยังไง ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจได้นะครับหาอยู่หากินหาผึ้งก็ไม่มีขายหมายน้ำผึ้งป่านะครับดูรังผึ้งแป๊บนึง นี่ครับ รังก็ไม่ใหญ่หรอก หัวน้ำก็ไม่เป่งเท่าไรหรอก แต่น่ากลัวจะหยอดในรังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตอนนั้นมัน รังแก่แล้วตัวอ่อนไม่มีตอนนี้ตัว ขึ้นแล้วมันไม่มีน้ำก็เลยไม่เอานะครับเป็นเดือนๆแล้ว ปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวจะลองขึ้นปัดดูเผื่อจะหยอดน้ำในรังนะครับ หรือว่าจะทำลามคอน ได้จักโล2 โลก็ยังดีนะครับพอได้ค่าแรงรายวันนะ รังไม่ใหญ่เท่าไหร่โอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันครับว่าจะได้น้ำไหม ครับตอนขึ้นที่ก่อนไม่มีตัวอ่อนนะครับอันนี้ใส่ตัวอ่อนเต็มแผ่นเลยโอ้ยควร ครับ ควรดีเกิน โอ้น้ำด้วย ตอนนั้นไม่มีน้ำตอนนี้น้ำเต็มเลย เอาตัวอ่อนก็เต็มแผ่นนะครับ หัวน้ำ จะต้อง ตั้งกล้อง 0.5 ให้พี่น้องชม ตั้งได้ไหมนุ่น แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เอาตรงนี้ก็เอาแล้วเนาะ ใส่น้ำนี่ครับ ทุบมายังไว้เลยวัดยัง แต่ก็มีคนขึ้นเอาแล้วไม่มี คนเอาผมก็จัดการท่านแล้ว ลม คืนนี้ฝนตกดา เป็นหัวน้ำมันน้อยน้อยมา น้ำหอดไปหนัว เราจะไปทำเนาะ ต้องน้ำคุยกันดี น้อยขึ้นมา สูง64ขึ้นมาโอ้ย เออ พกยิ่งพก เราจะไปทำหัวนะ โอ้ น้ำนักเปี้ยเลย ถึงไม่ได้ โอ้4 โลไม่ขาดดกนี่นะ ตอนนั้นไม่ทำน้ำ ลังแก่ๆนี่ใส่ลังหยดลังใหม่แล้ว แต่ต้องวันใหม่บาดเจียงทั้งไม่เจียงเรื่องใช่ไหมนี่ พอได้ค่าแรงนะวันนี้ ยังดีนะกลับมาดูนี่นะ ตอนแรกก็คิดว่าจะหนีแล้วคิดว่าคนเอาแล้ว น่าอยากใส่เลยมุงคานเกะกะ หยอดลังอ่อนเต็มแผ่นเลยนะ ให้ดู นะ ตอนแรกไม่มีตัวอ่อนเด้เนี่ย อันนี้ใส่ตัวอ่อนเต็มเลยน้ำก็ใส่ตอนนั้นมีน้ำนิดเดียว น้ำตรงนี้ปล่อยเอาไว้ เดี๋ยวให้อยู่ต่อจะขาดไม่รู้ลัง นะโอเคครับผมไปลงต้นไม้กันครับ ยังดีครับที่ขึ้นไปดูนะครับโอ้ นั่น4 โลไม่ขาดหรอกนะ นักกัน ครับ ไปเดินทางต่ออีกครับไปป่าอื่นนะครับ รังสอนยังมีหลายรังที่ยังไม่ได้ไปตามดูเป็นเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นเดือนนั่นนะครับที่มาขึ้นรอบแรก ไม่ทำหัวน้ำนะครับทำหัวน้ำน้อยๆแล้วก็ ไม่มีน้ำดาก็เลยปล่อยทิ้งไว้รังแก่ตอนนั้นอันนี้กัดรังใหม่ครับใส่ตัวหนอนเต็มเลย น้ำยังดีขึ้นไปดูโอเคครับผมไปเดินป่า เดินทางต่ออีกครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกรังครับรังนี่ก็เป็นถึงมือสองนะครับนะ รอบสองหรือว่ามือสองนะครับรัง มันมีช่องถ่ายแล้วครับเห็นได้ใต้รังนะครับ ไม่ทำหัวน้ำครับแต่ว่าน่าจะหยอดตามรังหรือว่าลามคอนนะครับ ซูมมาให้ดูนะครับรังผึ้ง จุดนี้มีอยู่สองรังครับต้นนี้เหมือนกันแต่ว่าอีกรังหนึ่งเขาสอยไปแล้วนะครับ รอยเขาสอยในซอยไปไม่กี่วันนี่แหละ ยังเหลือรังนี่นะครับจะขึ้นเช็คดูครับจะได้น้ำไหม ครับน้ำหยอดรังแน่ๆครับตอนไว้เป็นเดือนแล้วนะครับผึ้งมือสอง ครับรัง หวานพอได้ครับน้ำหวาน โอ้โหใส่ใหญ่ด้วยครับ ไม่เป้งแต่ว่าทำยาวนะครับนะ มือสองมือสองแป๊บนึงครับ หมดแดงกัด เห็นดูนะเห็นดูนะ หมดแดงอย่างมากเลย โอ้น้ำตลอดรังเลยครับ ตลอดรังเลย โอ้กันไก่มาขึ้นมาวิทย์โอ้ พกดับ คือกันไก่ขึ้นมา ขอกันแล้วกันขอออกหมดนะครับนะ โอ้ น้ำนะ โอ้ใหม่ก็ใหม่แรงแท้โอ้ วนปุ๊บเลยตัวนี้ ลานิดนึงครับหมดแดง แผ่นแรก ไปแผ่นที่สองครับ หมดแดงอย่างมากเลยเต็มตัวเลยตอนนี้ แดงมันหู ลอยครับน้ำเหนียวเหนียวเลย ได้อยู่นะครับสัก2 โล 3 โล 2-3 โลไม่ขาดหรอก หลังเดี๋ยววางไว้ข้างบนนี่แหละแล้วก็เอาลูกอ่อนเขาออกเหลืออยู่นิดนึง อ่อนเขาเหลืออยู่นิดนึงให้เขาเอาลูกอ่อนออก ไม่ตกแล้ว แดงหมดแดง ไปครับโอเคครับไปลงต้นไม้เดี๋ยวไปหารังอื่นต่ออีก ผลงานรังที่2ครับ หวาน2แผ่นตัดมา2แผ่น นะครับ น่าจะถึง3 โลนะครับ สวยๆเลย เหนียวหวานเหนียวนึบโอ้ยหมดแดงเจาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บของใส่กระเป๋าทำงานทำเวลาครับ หมดแดงกัดเต็มตัว ครับผมก็มาเจอรังที่3นะครับ <coughs> เดินหลงป่านะครับหาทางออกป่าไม่เห็นนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยตอนนี้งงเต็กหมดเลย ก็เดินหาทางกลับหารถนะครับ หลงป่า งงเต็กเลยแต่ว่าเดินไปเดินมามาเจอผึ่งรังนึงนะครับ ก็ไปดูรังตอนที่เคยตอนเอาไว้ตอนนั้นมันก็ไม่อยู่นะครับ แต่ว่าก็เดินเปลี่ยนทิศตัวนี้ เดินเปลี่ยนร่อง เลยหลงเลย จักทางออกอยู่ตรงไหนยังหาไม่เห็น โอ้ จ่ายละงานนี่ พอดีเดินมาเห็นผึ่งพอดีครับเดี๋ยวให้ดูรังผึ่งครับ หลงป่าก็หลงแล้วก็จะขึ้นเอาผึ่งพร้อมแหละเดี๋ยวหาทางออกทีหลัง นี่ครับรัง ก็ไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าน้ำหวานก็ยังป่องๆอยู่ รังที่เคยมาตอนไว้ก็ไปเห็นแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนทิศทางเดินหาผึ่งอีกวันนี้ เดินไปเดินมาเลยมัน หาทางออกไม่เห็น นี่ครับรังผึ่ง รังก็ไม่ใหญ่มากหรอกแต่ว่าหัวน้ำเป่งๆอยู่ ต่ำๆดา ต้นสนวน น่าจะบังเครือหน่อยนึงเด้อ หลงป่าก็หลง เดี๋ยวขึ้นเอาพึ่งก่อนครับค่อยหาทางออก เดี๋ยวทำครบแป๊บนึงครับพักเหนื่อยได้สักครู่ ดูมุมนี้อีกมุมนี้ นี่ครับ ป่าไม่ใช่ป่าแต่ของเคยเดินได้นะครับไม่คุ้นเคยกับป่านี่นะ ถิ่นอื่นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวทำครบแป๊บหนึ่ง ครับโอ้โห ครบก็ไม่อยากติด โอ้โหหนอน ยังใหญ่ครับ เป็นนัก รู้ที่แล้วว่าตัวเองอยู่ตรงไหน เห็นตะเลิดรถมาไกล ไกล หลงจริงๆหลงผิดเลย เพราะว่าป่ามันโค้งไปโค้งมา หวานผลหวาน อ๋อ โอ้หนัก เปี้ย น่าจะไม่ขาด5 โลนะครับ หนักเปี้ยเลย โอเคครับผมลงต้นไม้กัน เดี๋ยวจะเดินหาทางออกครับไม่รู้อยู่ตรงไหน งานนี่ เดินจนเหนื่อยจนล้า เดินเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง มันก็มาโผล่บ่อนเดิมครับ คิดว่าเดินไปไกลแล้วนะครับ มันก็มาโผล่อยู่บ่อนเดิมอีกอ่ะ โอ้ตายห่าเลยงานนี่ โอ้ อะไรวะป่ามีอะไรวะเนี่ย เดินตั้ง2-3 ชั่วโมงก็มาโผล่บ่อนเก่าบ่อนเดิมอีกครับ ตายแล้วงานนี่ โอ้จักรถอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปพักเหนื่อยก่อนหาวิธีทางออกกันได้ครับ มันไม่น่าจะหลงนะครับ เดินไปเดินมามันมาโผล่ที่เดิมอีกอ่ะ โอ้ อะไรนะไม่ได้เดินวนนะก็เดินตรงอย่างเดียวทำไมมาโผล่ที่เดิมอีก ตายตายตาย โอ้ พานผึ่งหลงป่างานนี้เอา ก็ออกป่ามาได้แล้วครับกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับโอ้โชคยังดีครับที่ออกป่ามาได้ โอ้มองไปทางไหนก็มีแต่หางกังหันลมนะครับ ภูเขามันก็ยาวแล้วก็คดโค้งไปโค้งมานะครับ เดินไปเดินไปเรื่อยๆมันก็มาโผล่ที่เดิมครับ หลงตั้งหลายรอบครับเดินกว่าจะหาที่ทางออกได้เดินไปทางไหนก็โผล่ที่เดิมนะครับ สะพายน้ำผึ้งนักดานะครับผลงานวันนี้ครับนี่ครั้งแรก4 โลครึ่งนะครับ เป็นผึ้งเก่านะครับ4 โลครึ่ง รังที่2ครับเป็นผึ้งตอนรอบ2นะครับ3 โล 7นะครับ ก็มีอยู่2รังแต่ว่าพวกสอยไปก่อนรังหนึ่งนะครับ รังที่3ครับ รังที่3ก็หัวหน้ามันอ่อนเลย ไหลเต็มเลยนี่สะพายมาออกป่ามานะครับรังที่3ตอนหลงป่าไปเจอผึ้งนะครับ6 กิโล 3นะครับรังนี้6 กิโล 3ผึ้งใหม่นะครับ พี่น้องคนไหนสนใจน้ำผึ้งก็ ทักแชทสอบถามกันได้นะครับ เป็นแบบขวดหรือจะเป็นแบบก้อนนะครับมี <coughs> สนใจแบบไหนก็ทักแชทมาได้เลยนะครับหรือจะโทรได้ที่เบอร์โทร 0649489808 นะครับหมายน้ำผึ้งป่านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหมดแรงว่าจะไปต่อก็ไม่ไหวนะครับสุดท้ายให้พี่น้องโชคดีครับมีความสุขครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับผมจากผมหมายน้ำผึ้งป่าสวัสดีครับ